สวัสดีทุกท่าน กล้องผมสองอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะพี่น้องเอ้ย กล้องอีกอันหนึ่งบัดสีสวย ส่วนเครื่องนี้บัดสีไม่ค่อยชัดเนาะ กล้องตัวโน้นน่ะสีมันชัดกว่า ทางพาทีมงานนะไปเอาทรายนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเล่นงานปูนแล้วไปทีมงาน95เอาทราย เอาพลั่วเราไป เอาพลั่วเอาพลั่ว เอาพลั่วมา โอ้สวยจริงๆบ้านสองหลังนี่ไม่รู้จะหลังไหนมันได้คะแนนเยอะกว่ากัน ดูแล้วก็สองหลังก็ สวยสวยหมดเลย ถ้าให้เลือกก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันสองหลังนี่ว่าจะเลือกอันไหน สวยหรือเปล่า งามอยู่บ่
โอ้ยสุดยอดครับเอ้ย
เออสุดยอดเลยเนาะ
โอ้โห
เออ
พลึกพลึก
พลึกเลยบ่
พลึกเลยของแจ็คนี่
เออ
ของลุงศาสตร์นี่
แม่ไรมีหยังติชม
บ่มีเลยบ่มีติมีชมเลยมีแต่ชมอย่างเดียว
เออ
โธ่สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
เออเอา
ผลิตงาม
ชมเข้าไปเบิ่งภายในมึงดู คืออยู่บ่
โธ่ โธ่ยังไม่ได้ปูเบื้องเนาะ
เออพรุ่งนี้ปูกระเบื้องมาดูอีกทีนึง
ครับผม
เออ
แต่ว่าขึ้นบาทนี่
เออมื้อนี้ละ จักน้อยเพิ่นว่าทำ
ประมาณจักโมง
บ่ฮู้เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วแต่เพิ่นนะผมบ่ได้อยู่นำเพิ่นให้เพิ่นจัดการเอา วันนี้ขึ้นบ้านใหม่ ประมาณค่ำๆละมั้ง
5 โมง
เออแล้วแต่เขา
ประมาณ5 โมง
มันจะบ้านเลย
ประมาณ 5โมง 5โมง
เราถ้าพูดเนี่ยประมาณ5 โมงสิ่งเราบากิโลจ้ะ
อืม
โอ้ย เฮ้ยครับ มึงเป็น โปรดิวเซอร์
ไปทีมงาน95ขึ้นรถ พาไปเอาทรายก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะ เออเอาเฉพาะพลั่วนี่แหละไป คืออยู่เนาะ
โอ้แต่มันในไก่พลึก
เออในหมู่บ้านเรามีอยู่บ่เฮือนกระจอกซ้ำนี่นะ
บ่มี
สองหลังบ่ทันมีเนาะ แสดงว่าอันนี้เป็นคู่แรกเนาะบ้านแฝดนี่เนาะ
น่าจะคู่แฝดแรก
คู่แฝดแรกในหมู่บ้านโอ้ยหมู่บ้านเฮานี่บ่แม่นหมู่บ้านในตำบลนะทุกท่านเนาะ
ว่าแต่หมู่บ้านหรือว่าตำบลแฝด
เออในตำบลนะทุกท่านเพราะ
ในตำบลน่ะน่าจะ
บ้านโพธิเนี่ยมันเป็นตำบลนะทุกท่านเออ
น่าจะมี
น่าจะหลังแรกเนาะในตำบล
แรก
นะ
โอเค คุณก็ติส้ม
เออ
คุณว่าง เอ้ย FC เลี้ย FC อะไร
เออ โอ้สวยงามเลย เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาหลังไหนถ้าให้เลือกนะสมมุติว่าผมมาเช่านี่ผมเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยสองหลังนี่ ไม่รู้จะเช่าหลังไหน เออ สวยทุกหลัง จ่ายแล้วบอกค่าน้ำเพิ่นเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำเพิ่นก่อน น้ำเท่าไหร่เนาะนี่
เอาเงินเดือนตัว ในหนูก็ต้องไปช่วยดู
ค่าน้ำจักบาท ไปจ่ายค่าน้ำเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นลงน้ำให้เมื่อวาน นะ กี่บาทเด้อเด้อ40 บาท
60
60ต้องมาหน่วย
ก็ต้องเลย
ดวงอะไรหน่วย โอ้
ต้นวะ
มันก็เกิน
น่ะ มีประอาจจะ
มีแล้ว มีไปเถอะมีเสียบาทกันประกุย
ก็ออนแน่นเป้าอยู่นี่ โอ้ยมันส้นส้นโอ้
โอ้โรบอทเป็นตามมือรือแท้
น่ากลับตัว
กินได้ฮะครับกินได้ฮะ
เออ อ๋อ นายเสียบาทใช่ไหม
เอา
ก็ไอ้กี่เออ
20เหลืออีก40เนาะ
โอ้ส้น
เออ เหลืออีก40
โอ้
อ่ะเพิ่นไม่มีเงินทอน เอา20ไปก่อน เพิ่นลงน้ำให้นะท่าน
ก็ต้อง
เออหมุนวันไหนนะ วันนี้ตอนเย็นขึ้นบ้านใหม่ เรียนเชิญเรียนเชิญ คืนนี้จะนอนบ้านใหม่หลังวันแรก โอ้ ที่นอนดีนะ
บานบินแล้วตะบนน่ะเนาะไอ้โปรมูลแล้วเนาะ
ไปทุกท่านก็แวะจ่ายค่าน้ำนะพี่น้องเอ้ย เพื่อได้มีเงินทอน เพื่อนก็เลยเอาแค่20ไปก่อน ก็ลืมเติมลมมานะพี่น้องเอ้ย วันนี้ บรรทุกทรายหนัก ไม่ได้เติมลมรถมาเดี๋ยวเอาเท่าที่ลมยางเราไหว ทีมงานนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแกสิชาติมันมาเนาะ
โอ้นกอีกามาอยู่แถวป่าช้าเนี่ยเนาะ มากินซากศพอะไรหรือเปล่า